การเชื่อมต่อกับ Higher self ดียังไง ก็คือการที่เราเชื่อมต่อกับ Higher self เพื่อให้ Higher self ส่งสัญญาณมาที่เราเพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตง่ายขึ้น ง่ายขึ้นยังไง ก็คือบางครั้งเรานึกอะไรไม่ออก เราหาคำตอบอะไรไม่เจอ แต่จะมีความบังเอิญประจวบเหมาะที่เรียกว่า synchronicity เหล่านั้นจะส่งเป็นสัญญาณเป็นเบาะแสมาให้เราเพื่อได้คำตอบนั้นในการดำเนินชีวิต แล้วชีวิตเราก็จะง่ายขึ้น สะดวกขึ้น แล้วก็สนุกยิ่งขึ้น ชีวิตจะไม่น่าเบื่อเลย ในแต่ละวันเราจะมองหาสัญญาณที่ Higher self ส่งมา ก่อนอื่นเราต้องปรับตัวเองกลับเข้ามาสู่ภายใน ใช้เวลาในการอยู่กับโลกภายในให้มากขึ้น แล้ว Higher self จะส่งสัญญาณมาที่คุณบ่อยๆ ให้ลองสังเกตดูนะคะ